สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีลูกค้าและลูกเพจนะครับ รวมถึง เอฟ ซี ที่ติดตามกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระศาตร์พลอย อี พี ที่ สิบ นะฮะ ต้องเกริ่นก่อนนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมกับทางตากล้องเนี่ยก็ได้ปรึกษากันว่าอยากจะทำในตัวของจักรวาลนพเก้าให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่าทำข้ามไปข้ามมาลูกค้าเหมือนได้ความรู้ไม่เต็มที่นะครับ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราจะมาตั้งหลักกันนะฮะทำ อี พี ในเรื่องเกี่ยวกับพลอยนพเก้าแบบจริงจังกันเลยนะฮะในส่วนตัวที่ทำไปแล้วนะครับก็จะมีตัวของ Cat Eye หรือไพฑูรย์นะฮะซึ่งทุกคนสามารถไปดูได้นะครับ ส่วนวันนี้วันนี้นะครับเราจะมาเริ่มตัวคลาสสิกเริ่มต้นเลยนะฮะซึ่งเป็นพลอยที่มีมูลค่าที่สุดและก็สวยที่สุดนะฮะฉายาของเขานะครับก็คือราชาแห่งอัญมณีสีแดงนะครับเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากทับทิมนั่นเองนะฮะต้องขอบอกลูกค้าก่อนนะครับเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม อี พี นะฮะซึ่งจะเป็นทับทิมสยาม ทับทิมพม่า และก็ตัวของโมซัมบิกแอฟริกานะครับวันนี้เกมจะขออธิบายนะครับความรู้พอสังเขปที่เกมได้ศึกษามานะฮะเกี่ยวกับตัวของทับทิมสยามนะครับเราต้องย้อนไปก่อนว่าทับทิมนะฮะคืออะไรนะฮะทับทิมคือแร่ตระกูลหนึ่งนะครับในตระกูลของคอรันดัมนะครับซึ่งจะมีสีแดงไปจนถึงสีม่วงเลยนะฮะปรากฏการณ์การเกิดสีแดงในตัวของทับทิมเนี่ยนะฮะเกิดจากแร่ธาตุตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวของโครเมียมนะฮะโครเมียมเป็นแร่ธาตุที่อยู่ในตัวทับทิมนะฮะร้อยละหนึ่งของทั้งหมดในตัวพลอยเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสีแดงจะมากจะน้อยแค่ไหนอยู่ที่ตัวของธาตุโครเมียมนะฮะสำหรับคำว่าทับทิมสยามนะครับก็มีหลายๆที่นะฮะรวมถึงหลายๆคนนะครับเข้าใจผิดในเรื่องนี้นะฮะรวมกระทั่งตัวผมด้วยที่ใช้คำพูดสื่อสารไปในเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยบอกลูกค้าไปว่าทับทิมสยามเหมืองปิดไปแล้วจริงหรือนะฮะหลายๆท่านบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าทับทิมสยามเนี่ยจริงๆแล้วปิดไปตั้งแต่ปีช่วงประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก นะครับที่มีการสัมปทานเหมืองครั้งใหญ่แล้วก็เป็นเรียกว่ายุคทองของการค้าเหมืองที่จังหวัดจันทบุรีเลยทีเดียวนะฮะณปัจจุบันนี้แล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีการขุดค้นพลอยนะฮะมีการล่อนพลอยตามแม่น้ำลำธารกันอยู่เป็นกิจวัตรประจำวันของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นเลยนะครับและล่าสุดนะครับเมื่อประมาณปี สอง ปีที่แล้วเนี่ยก็มีชาวบ้านคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับก็ได้เจอตัวทับทิมสยามขนาดไซส์หกกะรัตมูลค่าล้านบาทมาแบบงงๆเลยนะฮะเออนั่นเป็นการตีความหมายว่าในปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีทับทิมสยามอยู่นะครับเมื่อก่อนมีเยอะมากๆแต่ณปัจจุบันนี้นะครับการที่จะเจอในบรรดาไซส์กะรัตขึ้นไปหรือว่าเม็ดใหญ่ๆสวยๆเนี่ยเป็นอะไรที่หาได้ยากมากในบ้านเราเลยทีเดียวนะครับรวมถึงพลอยชิ้นนี้เป็นที่ต้องการของต่างชาติด้วยนะครับนะถ้าเราเจอไซส์ใหญ่ๆเนี่ยแน่นอนมันทำราคาได้แต่ส่วนใหญ่ที่เขาจะเจอกันใน ชุมชนหรือว่าในกลุ่มที่เขาค้นหาพลอยเนี่ยจะเจอพวกประมาณ milli size นะครับไซส์ตั้งแต่ ยี่สิบ ตังค์สิบ ตังค์ไม่เกิน ห้าสิบ ตังค์จะเรียกว่า milli size เป็นไซส์เล็กๆนะครับถ้าใครเจอไซส์กะรัตก็โชคดีไปแต่นั่นหมายความว่าปีหนึ่งคุณอาจจะเจอแค่ครั้งเดียวเองนะฮะเรามาพูดถึงลักษณะพิเศษของตัวทับทิมสยามมาก่อนดีกว่านะฮะทับทิมสยามนะครับจะมีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของความเป็นสีแดงเป็นสีแดงสดนะครับต้องบอกว่าแดงสดจริงๆมีน้อยมากๆเพราะส่วนใหญ่ตามธรรมชาติเนี่ย สยามบ้านเราเนี่ยจะเป็นแดงเหลือบม่วง สีที่มีความสวยแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากที่สุดนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ Pigeon Blood นั่นเองนะครับคือสีแดงเลือดนกพิราบนั่นเองนะครับแต่ลักษณะหนึ่งที่พลอยชนิดนี้ไม่เหมือนพลอยชนิดไหนๆเลยก็คือในตัวของผลึกในเนื้อครับตัวผลึกในเนื้อของตัวสยามนะครับจะมีตัวผลึกอย่างหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นตำหนิแบบลายไทยนะฮะในโคนพื้นที่จะเรียกว่าลายไทยแต่คนยุคใหม่จะไม่คุ้นกับคำนี้เลยนะครับแต่ในศัพท์ทางการนะครับของนักอัญมณีศาสตร์นะครับได้ระบุตัวผลึกตัวนี้นะครับของตัวทับทิมสยามเนี่ยนะฮะเรียกเขาว่าเป็นตัวแบบลายนิ้วมือหรือ fingerprint นะครับซึ่งเป็นผลึกโครงสร้างพิเศษนะครับซึ่งมีความแข็งแกร่งและแข็งแรงมากกว่าทับทิมที่อื่นๆทั่วโลกถ้าอุณหภูมิในการเผาพลอยเนี่ยนะฮะในอุณหภูมิ หนึ่งพันสี่ร้อย องศาเหมือนกันเนี่ยนะครับแน่นอนครับเป็นอุณหภูมิที่คงทนได้แต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยมีสิทธิ์ทำให้พลอยเกิดอาการร้าวหรือแตกได้นะฮะแต่ทับทิมสยามของเรานะครับต้องบอกว่าทนความร้อนสูงสุดได้เกือบ สองพัน องศาเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเป็นความร้อนที่สูงมากๆเลยนะฮะแต่ก็ยังทนได้นะนี่คือความแกร่งของความเป็นทับทิมสยามครับและมันเป็นความพิเศษที่ทำให้บรรดานักสะสมและคนที่ชอบพลอยสนใจและอยากจะครอบครองด้วยความที่มันเป็นเอกลักษณ์สีแดงสดผนึกเข้มนะฮะและเป็นผนึกแบบเส้นเข็มด้วยผมลืมย้ำตรงนี้ไปซึ่งจะไม่เหมือนตัวผลึกในตัวของที่เป็นของพม่าหรืออะไรก็ตามแต่ก็สำหรับบางคนอาจจะคิดอยู่ในใจนะครับว่าทับทิมสยามหนึ่งกะรัตจริงๆก็เหมือนพลอยที่เราดูทั่วไปอาจจะประมาณหลักพันเต็มที่พี่ให้หมื่นเลยนะฮะต้องบอกอย่างนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางร้านเกมหรือว่าคนในพื้นที่นะฮะในจังหวัดจันทบุรีหรือจังหวัดตราดเนี่ยให้เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหนึ่งกะรัตเนื้อแก้วใสๆสีแดงสดขายกันต่อกะรัตละหลักแสนบาทขึ้นไปนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพชรเนี่ยนะฮะแน่นอนครับดูในเรื่องเกี่ยวกับความขาวความใสความสะอาดแต่เพชรเราสามารถออเดอร์เหมือนกันได้ทั่วโลกคุณไปเจอหนึ่งร้านค้าที่เป็นร้านจิวเวลรี่จัดจำหน่ายเพชรขอไซส์หนึ่งกะรัตเขาก็มีให้คุณได้คุณไปอีกหนึ่งร้านค้าออเดอร์เหมือนกันเขาก็มีให้คุณได้แต่พลอยจะเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษและ limited มากๆพลอยทุกเม็ดนะครับเวลาเกม present หรือว่านำเสนอลูกค้าเกมจะพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าทับทิมสยามของเรามีแค่เม็ดเดียวในโลกเท่านั้นต่อให้หาน้ำหนักเท่ากันมาอีกหนึ่งเม็ดมันก็ไม่มีทางที่จะเหมือนกันในเรื่องเกี่ยวกับ texture ในตัวเนื้อผิวตัวมลทินในเนื้อหรือว่าตัวสีตัวโทนไม่มีทางเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับถ้าพูดถึงความต่างในเรื่องเกี่ยวกับมูลค่าของเพชรและพลอยเนี่ยในส่วนตัวผมนะครับผมจะยกให้มูลค่าของพลอยมากกว่านะฮะก็ต้องให้ลูกค้าเข้าใจก่อนว่าในตัวมูลค่าของเพชรเนี่ยมันสามารถตรวจสอบและเช็คได้จากตัวราคาพอร์ตแต่พลอยนะครับถ้ายิ่งมีขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะราคามันจะทวีคูณสูงมากกว่าเพชรด้วยซ้ำนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับความชอบในเรื่องของทับทิมอะไรก็ตามแต่นะฮะทางนี้ทั้งนั้นลูกค้าก็ต้องรู้ใจตัวเองก่อนนะครับว่าเราชอบพลอยชนิดไหนชอบสีอะไรนะฮะถูกโฉลกกับตัวเองหรือไม่นะครับสุดท้ายจะซื้ออะไรยังไงต้องมีความรู้ในการเลือกเล่นด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้พลอยปลอมพลอยสังเคราะห์มีเยอะมากๆนะฮะด้วยความเป็นห่วงนะครับถ้าไม่มั่นใจอย่างไรติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ให้ความรู้แบบปรับปลายนะฮะถ้าขาดเหลือตกบกพร่องอะไรยังไงไป ก็ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงในคลิปถัดไปให้นะฮะ วันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เป็นทับทิมพม่า เดี๋ยวดูข้อมูลและ detail ว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน แล้วพบกันฮะ สวัสดีครับ